สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Mr. Bill นะครับพอดีวันนี้นะครับมีงานรื้อนะครับมีงานรื้อเราเตอร์ ซิมการ์ดรุ่นดังนะครับนี่ที่เห็นอยู่นะครับก็จะเป็นภายในของเจ้าตัว TP-LINK MR600 นะครับเป็นเราเตอร์ซิม 4G รุ่นดังนะครับ ก็จะเห็นว่า ภายในเขาก็มี heatsink ประกบมาให้อย่างดีนะครับนี่ นะฮะ มี heatsink ระบายความร้อนมาให้อย่างดีก็ หลายคนก็อาจจะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความร้อนนะครับ แต่สาเหตุที่ผมรื้อออกมานะครับก็เนื่องจากว่าทุกคนสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมี เสาสัญญาณนะครับ เสาอากาศนะฮะมีอยู่2ต้นนะครับซ้ายขวานะครับ ด้านนี้นะครับของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็น เสาสัญญาณ 4G หรือ 5G เป็นเสาสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ไม่สิได้ 4G หรือ 3G นะครับผม เสานี้จะเป็นเสาเมนนะครับแล้วก็เสา secondary ก็จะเป็นเสาทางด้านซ้ายนะครับ สัญญาณก็จะพ่วงมานะครับลงจ้ำกับบอร์ดนะครับเป็นเชื่อมติดเลยนะครับเชื่อมติดกับบอร์ดนี่ นะครับทั้งสองเสานะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเห็นจะมีการเชื่อมกับตัวเก็บประจุหรือเปล่าเชื่อมไม่ใช่ตัวเก็บประจุนะครับเป็นการเชื่อมกราวนะครับเอากราวลงแท่นนั่นเองนะครับผม นะฮะนี่ นะครับเป็นเสาสัญญาณ 3G หรือ 4G นะครับก็คือสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ทีนี้ทุกคนก็อาจจะแบบว่า เครื่องนี้มันมี Wi-Fi นี่นานะครับแล้วเสา Wi-Fi ที่เป็นย่าน 2.4G กับย่าน 5G เนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนนะครับ เราเตอร์ TP-LINK MR600 นะครับเสาสัญญาณเขาจะเป็นแบบ internal นั่นเองนะครับจะอยู่ตรงนี้นะฮะนี่หนึ่งนะครับ อีกตัวนะครับซ้ายขวานะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะฮะ ลองดูกันชัดๆนะครับนี่เห็นไหมฮะ ขออนุญาตเดี๋ยวซูมให้เห็นดีกว่านะครับ นี่ นะครับซ้าย แล้วก็ขวานะครับ ซึ่งการแผ่สัญญาณนะครับของ Wi-Fi ใน TP-LINK MR600 นะครับ จะแผ่ลักษณะมาด้านหน้านะครับมาด้านหน้า แล้วก็ อาจจะได้รอบตัวด้านข้างนะครับตรงด้านข้างด้วยนะฮะ แล้วก็การยึดติดก็จะเป็นแค่กาวน้องเด็กดอกเด็กนะครับนี่ กาวเชื่อมนะครับ ผมก็ได้ถอดเสาอากาศ ตัว Wi-Fi นะครับที่เป็นแบบ internal ของมันออกมานะครับ ซึ่งก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นเสาอากาศนะฮะ โดยเสาอากาศมันเนี่ยมันก็แค่ติดกาวไว้อย่างนี้แค่นั้นเองนะครับเนี่ยติดไว้นะครับเราก็ ถอดเจ้าตัวนี้เอากาวออกนะครับแล้วก็ ดึงแจ็คนะครับ มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็น connector นะฮะเนี่ย ดึง connector ของมันออกมา ซึ่ง connector ตรงนี้เนี่ย มันจะฝังอยู่กับบอร์ดติดอยู่กับบอร์ดตรงนี้นะฮะเนี่ย มัน ถอดออกมาได้นะครับแต่ว่า พอเราถอดออกมานะครับแล้วเราจะต้องเปลี่ยนมาเป็นสายที่เป็นหัว SMA นะครับ หัวอย่างนี้นะฮะ SMA นะครับ SMA ก็จะมี2แบบนะครับเป็นเขี้ยวในกับเขี้ยวในตัวเมียกับเขี้ยวในตัวผู้นะครับก็เช็คให้ดูให้ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัว แจ็ค connector นะครับ อันนี้มันจะมีหลายขนาดแล้วก็มีหลายชื่อเรียกมากเลยนะครับ บางตัวก็เรียกว่าอะไรนะ U.FL นะครับบางตัวก็เรียกว่า MHF นะครับ หรือไม่ก็ IPXE หรืออะไรประมาณนี้ ก็จะมีหลายขนาดนะครับก็ แต่ขนาดที่ เจ้าตัว TP-LINK MR600 ตัวนี้ใช้นะครับ ผมได้ลองเอาเวอร์เนียวัดดูแล้วเนี่ย ตรงส่วน connector ตรงนี้นะฮะ เนี่ย มันมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่2มิลลิเมตรนะครับ2มิลลิเมตรก็จะไปตรงกับ connector ชนิด U.FL นะครับหรือ MHF2 นะครับ ก็ เลือกให้ถูกขนาดมานะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมก็ เนื่องจาก ของต้องสั่งออนไลน์อย่างเดียวนะครับไปหาซื้อตามห้างยากมาก แล้วผมก็ขี้เกียจไปเดินบ้านหม้อนะครับ ก็เลยได้สายมาก็จริงแหละแต่ว่ามันสั้นนะครับ มันสั้น ผมก็เลยอาจจะต้องต่อขยาย ใช้วิธีในการเปลี่ยนสายเอานะครับ อาจจะต้องไปเชื่อมต่อเปลี่ยนสายทีนะครับ แล้วก็จุดที่ผมจะติดตั้งเข้ากับไอตัว TP-Link นะฮะนี่ ผมจะติดตรงนี้เนี่ยผม mark รอยไว้แล้วนี่นะครับ mark ไว้สองข้างนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปเจาะกันนะครับแล้วก็จะ เอา นี่นะฮะ ติดตั้งไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าถามว่าทำไมผมไม่ติดตั้งด้านข้างนะครับด้านข้างอย่างนี้ นะฮะก็เพราะว่าเหลี่ยมมันไม่เรียบนะครับเนี่ยฮะ มันไม่เรียบนะครับ เวลาติดตั้งไปมันจะไม่มั่นคงนะครับผมก็ต้องใช้เลือกวิธี ติดตั้งแบบ แทงขึ้นด้านฝาด้านบนนะครับลักษณะอย่างนี้นะฮะ ซึ่งจากตำแหน่งแล้วก็มันก็น่าจะพอดีสายนะครับนี่ แต่ว่าตัวนี้สั้นไปนิดนะครับผมต้องไปโมใหม่โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับที่เหลือก็เดี๋ยวผมไปเจาะเนาะเจาะตัดแต่งฝาด้านบนนะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับว่าจะห่างจาก ทางด้านซ้ายนะครับขอบทางด้านซ้ายเนี่ยประมาณ 1.5 เซนนะครับ 1.5 เซนแล้วก็ เลื่อนขยับมาประมาณขีดที่2นะครับนี่ ขีดที่2ยังไงคือ ตรงนี้เป็นสลักรูน็อตใช่ไหมครับ ก็นับมานี่1นี่2ประมาณแนวนี้นะครับผมจะเจาะแนวนี้แล้วก็ลึกเข้ามาประมาณ 1.5 เซนมันก็จะไม่โดน PCB นะครับ ไม่โดน PCB ทั้งสองข้างนะครับ วิธีการแกะก็รู้กันอยู่แล้วเนาะก็คือมีน็อต2ตัวนะครับที่เหลือก็ งัดสลักออกมามันจะเป็นสลักฝาอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมเนี่ย นะครับมี1จุดนี่1จุด2จุด3จุดนี่นะฮะแล้วก็ด้านหน้านี่นะฮะ ก็ค่อยๆงัดออกมานะครับมันก็จะเปิดออกมาส่วน PCB ไม่มีน็อตอะไรล็อกนะครับใช้ระบบ กลไกสลักในการยึด PCB แค่นั้นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลอง ไปเจาะฝานะครับอุ้ย แล้วก็ mounting ไอ้เจ้าตัว SMA port นะครับรวมถึง เปลี่ยนสายเอาสายยาวมาใช้นะครับ ทีนี้ก็ เดี๋ยวเราจะเริ่มเจาะนะครับตามจุดที่มาร์กไว้นะครับแล้วก็มี ตัวอย่าง sample นะครับ ขั้ว SMA นะครับ จะขนาดประมาณ5มิลนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ5มิลนะครับ เราจะลองเจาะกันก็เรียบร้อยนะครับเจาะแล้วก็จะประมาณนี้นะฮะ แผลก็จะสวยนะครับแล้วก็รูก็ จะพอดีช่องของเขานะครับ นี่ นะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยว ยึดสกรูนะครับผม แล้วเจาะทั้งสองข้างเลยครับมาถึงขั้นตอนที่ผมเบื่อหน่ายที่สุดนะครับ ก็คือผมจะต้องเลาะสายออกเนาะเพราะว่า สายที่ได้มานะครับมันสั้นไปนะแล้วก็ ผมก็ออเดอร์มา2ครั้งแล้วนะครับ สายสั้นไปบ้างนะครับไอตัวหัวแจ็คนี่เล็กไปบ้างใหญ่ไปบ้างนะครับ ก็ ดูแนวโน้มแล้วก็ผมอาจจะต้อง มาเชื่อมเอาเนาะ เปลี่ยนสายกับตัวขั้วมันนะฮะ ก็เดี๋ยวเอา แม่แรงตัวน้อยเนี่ยหนีบไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเชื่อมออกนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนสายนะฮะแล้วก็ หุ้มด้วยท่อหดนะครับ ขี้เกียจซื้อใหม่ละซื้อใหม่ก็ สั่งก็รออีก 2-3 วันโอ้ยนะครับเดี๋ยวจะ โปรเจกต์มันจะลากยาวเกินไปแล้วไม่เสร็จสักทีนะเอางี้เลยแล้วกัน ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลองวัดดูแล้วก็ ไม่ลัดวงจรนะครับ มีเจียแต่งบ้างอะไรบ้างเนาะ ก็เอาพอสังเขปนะครับอายุเยอะแล้วนะฮะสายตาไม่ค่อยดีเหมือนวัยรุ่นนะฮะ โอเคลองวัดดูแล้วไม่ช็อตนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปใช้งานต่อนะ เจาะรูมาแล้วเนาะ แล้วก็ยึดเสานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ขั้วนะฮะที่ผมโมมา อันนี้ก็จะเป็นขั้วนะครับที่ผมได้โมเอาไว้นะฮะ นะครับแล้วก็ยึดนะครับ นี่นะเวลาใส่กล่องก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ เสาก็จะ ติดได้เลยนะครับใส่เข้าไป นะฮะก็ถือว่า แน่นหนาอยู่พอระดับหนึ่งนะครับนี่ TP-LINK เพิ่มเสานะครับ ถอดออกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปทำการปิดฝานะครับแล้วก็จ้ำเจ้าสายตัวนี้นะฮะ ลงเข้าไปใน นี่นะฮะ connector ของมันตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพิธีการนะครับ ก็จ้ำสาย Wi-Fi เข้าที่เข้าทางนะครับ นะฮะแล้วก็ โมออกไปนะครับ ที่ขั้ว SMA นะครับขึ้นไปทางด้านหลังฝาเครื่องนะครับก็จะได้เป็นเสา Wi-Fi นะครับ ก็จากนั้นเช็ค connector เรียบร้อยนะครับก็จะทำการ ปิดฝานะครับแล้วก็ลอง test ดูนะครับผม ถ้าเดิมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับโปรเจกต์โมเสา Wi-Fi นะครับ ของ TP-LINK MR600 นะครับ ก็พอดีสำหรับท่านที่ ผู้ใช้ทางบ้านนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องโมอะไรประมาณนี้เนาะพอดีผม เอาไปใช้ในระบบงานนะครับแล้วก็ต้องการ Wi-Fi ที่มี ความเสถียรในระยะสัก50เมตรพอสมควรนะครับ ก็เลยตัดสินใจหาอะไหล่หาอุปกรณ์นะครับมาโมเสา Wi-Fi นะครับให้กับเจ้า TP-LINK นะครับ MR600 ของตัวเก่งของเรานะครับ เป็นตัวยอดนิยมนะฮะเป็นรุ่น อันดับหนึ่งขายดีว่าสั้นนะครับ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะ ก็ เรียบร้อยนะครับ งานก็ไม่ดูขี้เหร่จนเกินไปนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับหนึ่งตามอายุเนาะ อายุเยอะปุ๊บงานมันก็แปรผันไปนะ ตามสายตาตามมือนะครับ มือก็สั่นนะ <laughs> เชื่อมไปมือสั่นไปนะครับ เดี๋ยวไปลองเปิดเครื่องดูอีกทีนะครับว่าสัญญาณที่ได้เนี่ยมันจะดีไหมนะครับ หรือว่ามันจะไปกวนสัญญาณ 4G ไหมนะครับ ก็ ลองดูครับ ไม่ลองไม่รู้เนาะ เราก็ไม่ได้เป็นวิศวกร คำนวณอะไรแม่นยำอะไรปานนั้นหรอก แต่ก็ เบสิกก็คือว่าเรื่องของสัญญาณวิทยุสัญญาณอะไรพวกเนี้ย ถ้าเรามีเสาสัญญาณมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยได้นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ เป็นเรื่องที่ confirm ได้ชัดเจนนะครับผม แต่ว่าส่วนว่ามันต่อไปแล้วนะฮะมันจะดีขึ้น หรือว่ามันจะเท่าเดิม หรือว่ามันจะไปกวนสัญญาณกับภาครับสัญญาณโทรศัพท์ไหมนะฮะก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ เดี๋ยวขอไปลอง test ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ได้ทำขึ้นมาอัพ YouTube นานแล้วเนาะก็สำหรับคนที่ยังติดตามกันก็ขอขอบคุณนะครับ ถ้ายังไม่จากกันไปไหนสักก่อนนะก็ยังกลับมานะครับทำคลิป DIY โมอะไรให้ ดูกันอีกเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ช่อง Billd CaveMan นะครับ Bill Channel เนี่ย ก็ขอขอบคุณเพื่อนที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็ รักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับ ช่วงนี้ก็ PM 2.5 เนาะ <laughs> ไหนจะเรื่อง ไวรัสโควิดอีกนะฮะ ก็รักษาสุขภาพกันนะครับ พี่น้องนะ เพื่อนสมาชิกทั้งหลายนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ